ชุดปฏิบัติการงานการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ครับได้สนธิกำลังบุกจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดจันทบุรีก็ยึดยาไอซ์กว่า 4 กิโลกรัมและยาบ้ากว่า 20,000 เม็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการฝ่ายข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ภายใต้การสั่งการของพันตำรวจเอกพรชัยแช่มช้อยได้ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจันทบุรีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินและกองสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีสนธิกำลังเข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดครับบริเวณหน้าร้านรับซื้อทุเรียนเฮียเจแอนซอแอนตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี การปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็มีพันตำรวจเอกพรชัยแช่มช้อยเป็นหัวหน้าควบคุมแผนร่วมด้วยพันตำรวจโทคณิตผิวขาวและพันตำรวจโทจำเริญอินแก้วมีร้อยตำรวจเอกสมพล อนันตโชติเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มก็ได้รับการสนับสนุนจากนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายรพัฒน์กิจการป้องกันจังหวัดจันทบุรีและเจ้าที่อาสารักษาดินแดนร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ครับจากการวางแผนล่อซื้อก็พบว่าผู้ค้ายาไอซ์รายแรกเนี่ยคือนายไพรัตน์หรือชื่อเล่นเจครับอายุ 39 ปี ขับรถโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนระยองครับมายังจุดนัดพบเจ้าที่ก็แสดงตัวนะครับนายไพรัตน์เนี่ยมีท่าทีพิรุธหลังจากเจ้าที่เข้าตรวจค้นก็พบยาไอซ์10 ถุงน้ำหนักรวม800 กว่ากรัมครับแล้วก็พบยาบ้า10 เม็ดในรถยนต์ตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายครับต่อมาครับเจ้าที่ขยายผลไปยังห้องพักหมายเลข207โรงแรม PP Resort ก็ไปพบนายเดชาชื่อเล่นว่านายเสือนะครับอายุ 42 ปีซึ่งหลบอยู่ภายในรถยนต์นิสสันมาร์ช ทะเบียนจังหวัดจันทบุรีครับก็ซุกซ่อนยาไอซ์กว่า 3 กิโลกรัมแล้วก็มียาบ้าอีก 20,000 กว่าเม็ดครับยาอี 154 เม็ดและเคตามีนอีก 85 กรัมซ่อนอยู่ภายในรถครับนายเดชาเนี่ยก็รับสารภาพนะครับว่ายาทั้งหมดเป็นของตนเองโดยนายไพรัตน์ครับเป็นผู้นำมาส่งให้และตนเองก็เป็นคนจำหน่ายโดยยาไอซ์เนี่ยกิโลกรัมละ250 บาทแล้วก็ยาบ้าเม็ดละ25 บาทครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายไพรัตน์ฐานจำหน่ายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตและแจ้งนายเดชาฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายจากนั้นครับควบคุมตัวส่งสถานีตำรวจภูธรทุ่งเบญจาเพื่อดำเนินคดีกฎหมายต่อไปครับ